เธอก็อยู่ของเธอ ไอเรื่องมันแสหาเล่า
เข้าหาเรื่องไอ้บ้า
ชอบไปเถืองสิ้นปั๊มเอาไรไปฝากทำไม
ไปฝากกับ
แค่ข้าทำกู เขาทำ ก็คิดไกลไปใหญ่ คิดเกินไปใหญ่ ไหลแงวไหลแงว
เอามั่วเลยเนี่ย
แล้วไหนร้องดีเลยที่พ่อแม่ผมอ่ะนี่คุณพาผมไปไหนมาเนี่ยเมื่อกี้
คนใหม่
แม่มีไม่ให้ซื้อ
พอแล้ว
โอเค ร้องดีเลยเคยเห็นไหมผู้ใหญ่ชอบร้องดีเลยอ่ะ
คนใหม่ เออ
ร้องแบบห้องดนตรีถ้าผมเป็นห้องดนตรีผมต้องใจอ่อนกลับมาตามเขาแทนอ่ะสมมุติ
อะไรเด็ก
เพลงอะไรดี
สาวหลายบาง
สาวหลายบางได้อ่ะสาวหลายบางสาวหลายบาง พวกคุณไม่รีบกลับบ้านใช่ไหม ได้ คือถ้าคุณจะรีบกลับคุณปล่อยสักคนหนึ่งมาต่อยผมคนนี้เสร็จเลยนะ จบได้เลยนะโอเคหรือเปล่า มันขึ้นยังไงแล้วล่ะสาวหลายบางอ่ะ เธออยู่บางแค เธอช่วยแม่ขายข้าวมันไก่
อันนี้ร้องแบบห้องอาหาร
ไปอยู่หาดใหญ่ ช่วยยายขายข้าวขาหมู อยู่พัทยา เธอช่วยป้า ขายแล้วพอเขาไม่ทันเขาจะข้าม ขายข้าวหน้าเบ๊ลูกเปิดดังๆเลย
อ่ะฮะ
ไปอยู่หาดใหญ่
โทษลูกอีก
ขวัญใจไปขายลิ้นจี อยู่ลพบุรีตั้งใจขยี้ทุกโน้ตเท่าที่จะเป็นไปได้
เออ พิถีพิถัน
ไปอยู่อุดรขายที่นอนและขาย พวกหนูร้องเร็วนะ พวกหนูร้องเร็วกว่าห้องนะหนูรู้หรือเปล่า
ร้องผิดร้องผิด
คืออาจารย์ลูกทุ่งเนี่ยนะ
อ่ะฮะ
นนฟังพ่อนะ
ครับผม
เราต้องร้องเป๊ะ มันต้องเป๊ะ
เออ
ไปอยู่อุดรขายที่นอนและขาย เนี่ยมาเร็วกว่าจังหวัด ไหนลองร้องฟูกกันดิอ่ะลองร้องฟูกดิ ลองร้องฟูกดิ เอ๊ะทำไมฝั่งนู้นตะโกนเสือกขึ้นมาอะไร
เดี๋ยว
เฮ้ย อย่ามาเล่ากาวแถวนี้นะ
ก้าวร้าวไอ้บ้า
ใช่อย่านะเรียนขแมกุลมาแล้วนะ